คดีที่ทนายตั้ม ถูกพี่อ้อยแจ้งความไว้ที่กองปราบกองบังคับการปราบปรามสามซึ่งดูแลภาคอีสานเนี่ย มีรายงานข่าวที่ผมได้ทราบมาก็คือว่าอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐาน นะครับพี่อ้อยก็อยู่ที่ ปากช่องก็คือบ้านเกิดเมืองนอนเขาเขาเป็นคนโคราช กลับจากต่างประเทศมาก็กลับบ้านเขาแล้วก็น่าจะมีการเข้าไปพบพนักงานสอบสวนอาจจะวันนี้ นะครับแหล่งข่าวที่ผมได้มานะคดีคดีความหรือข้อหาที่ทนายตั้มอาจจะโดนนะครับเท่าที่ผมทราบนะครับ จริงเท็จยังไงผมไม่ทราบก็ก็ขออนุญาตเรียนพี่น้องสื่อมวลชนก็คือว่า ข้อหาที่ น่าจะโดนก็คือหนึ่ง ฉ้อโกง นะครับหลอกลวงให้ ร่วมลงทุนอะไรทำนองนี้แหละตามที่เป็นข่าวเนี่ยข้อหาแรก นะครับนะข้อหาที่สองก็อาจจะเป็นเรื่องของการมีเจตนาหลบเลี่ยงภาษีหรือเปล่า นะมาตราน่าจะเป็นมาตราสามสิบเจ็ดประมวลรัษฎากรหรือไงเดี๋ยวผมขออนุญาตหาหน่อยนะ หลบเลี่ยงภาษีมาตราสามสิบเจ็ด นะครับเดี๋ยวผมหาให้นะ นะครับอืมนะครับอาจจะโดนข้อหาเกี่ยวกับอาจอาจจะโดนนะอาจจะนะครับอาจจะนะอืมโดนหรือไม่โดนไม่รู้แต่ว่าข่าวลือทำนองว่าอาจจะโดนข้อหาเกี่ยวกับเรื่อง นะครับการหลบเลี่ยงภาษีซึ่งมีโทษจำคุกเจ็ดปี นะ เนี่ยประมวลรัษฎากรใครอยากดูนะ นะครับในกรณีที่ไปให้สัมภาษณ์ในรายการ โหนกระแสหนุ่มกรรชัยแล้วก็ไปให้สัมภาษณ์ในรายการ เจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand ของคุณดนัย นะครับสองรายการเนี่ยเขาก็จะอาจจะนำมาประกอบอาจจะโดน ข้อหาเกี่ยวกับเรื่องการหลบเลี่ยงภาษี นะครับนะนะครับเนี่ยนะสองเนี่ยนะหรือเอ่อนะครับที่ที่ผมทราบมานะน่าจะประมาณนี้นะครับอาจจะโดนแจ้งนะ นะครับสองข้อหาหนักนอกนั้นก็อาจจะโดน ตรวจสอบภาษีย้อนหลัง นะครับนะตรวจสอบเอ่อทนายตั้มเอ่อตรวจสอบภาษีย้อนหลังเท่าที่ผมทราบมา ก็ ก็ถ้าเกิดสมมติสมมตินะสมมติว่าเป็นความผิดก็อาจจะโดนภาษีย้อนหลัง นะก็ต้องจ่ายภาษีจ่ายเบี้ยปรับจ่ายเงินเพิ่มจ่ายสามอย่าง นะครับนะเท่าที่ทราบนะ แล้วก็นั้นอาจจะเป็นข้อหาที่เกี่ยวกับเรื่อง เขาเรียกอะไรวะ งบการเงิน งบดุลต่างๆเป็นเท็จอะไรหรือไม่อย่างไรนะข้อหาพวกนี้อาจจะตามมานะครับอาจจะตามมานะครับแล้วก็นอกนั้น จะมีฟอกเงินหรือไม่อย่างไรนี่ก็เขากำลังพิจารณาอยู่ก็ประมาณนี้แหละครับ นะแต่ก็อยากจะกราบเรียนพี่น้องประชาชนและสื่อมวลชนเพื่อทราบนะครับทนายตั้มเนี่ยเขาเป็นผู้ถูกกล่าวหา นะ นะครับเขาเป็นผู้ถูกกล่าวหานะครับว่ากระทำความผิดแต่เพราะนั้นตอนนี้ก็ยังถือเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่เขาก็ยังมีสิทธิ์ในการที่จะชี้แจงอะไรต่างๆนะส่วนจะชี้แจงได้หรือไม่ได้ ก็ขึ้นอยู่กับพยานหลักฐาน นะถ้าพยานหลักฐานมันไม่ดีสู้ไม่ได้ก็แพ้คดีอาจจะติดคุกไป นะครับนะลบลบชื่อจากการเป็นทนายความเพราะว่าถ้าข้อหาเรื่องฉ้อโกงลูกความเนี่ยโดนลบชื่อเลยนะ เป็นทนายความไม่ได้นะครับโดนลบชื่อเลยถ้าถ้าถ้าสมมุติว่านะนะลบชื่อนะภาษา ของทนายคือโดนลบชื่อออกจากการ นะก็เป็นทนายไม่ได้แล้ว นะครับถ้าโดนลบชื่อเลยถ้าจะมีลักษณะการฉ้อโกงลูกความนะ ในผมให้ความรู้เลยเรื่องใหญ่นะเรื่องการฉ้อโกงลูกความเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่ เรื่องการพูดกันจาธรรมดาเล็กน้อยไม่มีอะไรนะครับการฉ้อโกงการตบัดสินลูกความ นะครับเยอะนะนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าสมมุติเป็นอย่างนั้นก็ ก็เป็นทนายไม่ได้นะครับ นะแต่ก็เป็นที่ปรึกษากฎหมายได้เป็นอะไรได้เยอะแยะหลายคนที่โดนลบชื่อเช่น ทนายถุงขนมจำได้ไหม นะครับทนายถุงขนมที่เป็นคนสนิทของคุณทักษิณชินวัตร อันนั้นก็โดนลบชื่อก็เป็นทนายความได้เป็นที่ไอ้เป็นไอ้เป็นที่ปรึกษากฎหมายได้ แต่ว่าความในศาลไม่ได้อย่างเดียวนอกนั้นได้หมดเหมือนเดิมเพราะความรู้มันติดตัวมานะครับ นะแต่ถ้าเกิดเขาชี้แจงได้มันก็จบไป นะครับนะเพราะฉะนั้นก็ วันนี้น่าจะมีความคืบหน้า อาจจะมีการออกหมายเรียกอาจจะมีการออกหมายจับทนายตั้มหรือไม่ก็ติดตามดูผมเท่าที่ผมทราบมานะแหล่งข่าวใกล้ชิดเนี่ยตำรวจเนี่ยน่าจะประมาณนี้ ผมไม่ได้ได้ข่าวจากตำรวจได้จากแหล่งข่าวที่เขาใกล้ชิดเป็นเขาเรียกอะไรสายข่าวอาชญากรรมที่ใกล้ชิดตำรวจที่มีความแม่นยำสูงว่าวันนี้มีความคืบหน้าแน่นอน อาจจะมีการไป ออกหมายเรียกหรือหมายจับอะไรต่างๆนะ ประมาณนี้ นะนะครับแต่ไม่ได้หมายความว่าทนายตั้มจะเป็นคนทำผิดนะเป็นบุคคลซึ่งเป็นผู้ต้องหาถูกกล่าวหา ก็ติดตามกันต่อไปและผมเชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าทนายตั้มต้องเข้ามอบตัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ เพราะอะไรเพราะว่าเขาเป็นทนายความ นะครับแล้วก็มีรู้กฎหมายไปอย่างดีผมเชื่อว่าเขาเตรียม เข้ามอบตัวนะครับนะคงไม่หลบหนีไปไหนแล้ว นะคงไม่หลบหนีไปไหนไม่มีทาง ไม่ต้องไปเดาว่าเขาจะหลบหนีอะไรต่างๆนะครับก็จะเข้ามอบตัวนะครับและคดีนี้ถ้าสมมุติมีเฉพาะฉ้อโกงเนี่ยเป็นเป็นคดีความยอมความได้ยอมความได้ก็จบ นะยอมความในถ้าทำให้ผู้เสียหายพอใจก็จบ นะครับนะนะครับหรือว่าผ่อนชำระ หรือว่าตกลงกันได้ทำความเข้าใจก็ถอนคำร้องทุกข์ก็จบ นะครับแต่ถ้าเกิดผู้เสียหายไม่ยินยอม คดีก็เดินหน้าต่อไปก็ว่ากันต่อไปมันยังมีหลายขั้นตอนหลายกระบวนการกว่าที่จะพิสูจน์ว่าทนายตั้ม ทำผิดกฎหมายตามรัฐธรรมนูญและตามวิอาญานะฮะ นะครับก็ก็ก็ดูกันต่อไป ใครทำผิดก็ต้องรับโทษครับ นะครับแล้วก็ฝากนะครับพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ ทนายความดังทุกคนแปดคนเนี่ย ซึ่งผมขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อบุคคลอื่นนะฮะ นะครับทุกคนไม่มีใครเห็นด้วยอะไรกับ การกระทำ ของทนายตั้มนะครับ นะครับไม่มีใครเห็นด้วยนะครับและไม่มีใครมีส่วนร่วมและไม่มีใครเข้าข้างนะ ดูจากการโพสต์ข้อความดูจากการจัดรายการผมไม่ได้เข้าข้างทนายตั้มนะ นะครับไม่นะ นะครับไม่ได้เข้าข้างนะครับก็ก็เป็นเรื่องของเขาเขาก็ต้องรับผิดชอบเขาเอง นะครับนะถ้าเขาทำผิดก็ต้อง ต้องรับโทษรับกรรมไปไม่ไม่มีใครเข้าข้าง นะครับนะอันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนทราบและ เอฟ ซี ทราบว่าไม่มีใครเข้าข้างทนายตั้มหรอก นะครับ นะเขาต้องรับผิดชอบเขาเอง นะถ้าเขาทำผิดก็ติดคุกนะ ลบชื่อจากการเป็นทนายความก็แค่นั้นแหละ นะแค่นั้นเองครับไม่มีใครไปอะไรต่างๆแล้วตอนหลังก็มีคนไปโยงบ้าง นะเออทนายดังเรียกเงินอะไรต่างๆนะครับใครเรียกเงินใครทำผิดก็รับผิดชอบไปถามว่าทนายดังแปดคนมีประโยชน์ เอ่อต่อการเรียกร้องความเป็นธรรมมีครับคดีถ้ามันเป็นดังมันดังขึ้นมามีแสงมีอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ทำให้คดีมันเร็วขึ้น ความดังก็มีประโยชน์เช่นคดีแตงโมเงี้ยเนี่ยเห็นนะความดังก็มีประโยชน์คดีก็ดังคดีแอมไซยาไนด์เงี้ยเนี่ยซึ่งผมเป็นทนายความผู้เสียหายนะ นะครับคดีอ่า อะไรเนี่ยเขาเรียกอะไรเสี่ยต้นอย่างเงี้ยจำได้ไหม เคยไปร้องเรียนไปแจ้งความไปขอร้องหน่วยงานต่างๆไม่มีใครช่วยมาหาพี่เด นะพอเป็นข่าวก็ ทำให้จับคนร้ายได้ว่ามีภรรยาถูกกล่าวหาว่า นะจ้างวานฆ่าเสี่ยต้นซึ่งปัจจุบันนี้ก็ส่งฟ้องแล้วขึ้นศาลวันที่สองธันวานะครับ นะครับเข้าใจนะ นะเนี่ยนะครับเห็นไหมเพราะฉะนั้นทนายดังก็มีประโยชน์ต่อสังคม นะครับนะแต่ก็อย่าใช้ความดังไปตบทรัพย์เรียกเงินจากคนอื่น นะครับอย่างพี่เดเนี่ยเวลาไลฟ์สดพูดถึงเลยหนึ่งไม่ตั้งมูลนิธิหากิน ไม่ตั้งมูลนิธิหากินพี่เดนะไม่รับบริจาค นะครับไม่รับบริจาคสามไม่รับเงินสดไม่รับอะไรรับแต่วายนะผมพูดทุกครั้งเพื่อแสดงให้เห็นว่าคุณไม่ต้องมาติดต่อผม ไม่รับจ้างแถลงข่าวทีละสองแสนสามแสนไม่รับเงินค่าจ้างพาคนไปออกรายการโหนกระแส นะครับไม่เอา ผมคุยกับหนุ่มกรรชัยนะผมไม่มีนะนะครับเอ่อเก็บเงินมาสามแสนพาไปออกรายการโหนกระแส อะไรต่างๆไม่ไม่มีนะโหนกระแสก็เสียหายไปด้วย นะวันก่อนคุยกับหนุ่มกรรชัยตอนที่ผมมามาจีนวันแรกหนุ่มกรรชัยโทรมา <laughs> บอกว่าพี่เดช่วยบอกพี่น้องสื่อมวลชนนะรายการโหนกระแส ไม่ได้ไปเกี่ยวข้องกับทนายดังๆหรือทนายที่นั่งอยู่ในรายการทนายพวกนั้นไม่ใช่ทนายโหนกระแสนะอย่าเอาชื่อไปใช้ หนุ่มกรรชัยฝากมานะครับเพราะฉะนั้นทนายความที่ไปนั่งในรายการโหนกระแสทุกคน ไม่ใช่ทีมงานของเอ่อโหนกระแสนะ และไม่ควรที่จะ เอาชื่อรายการโหนกระแสไปหากิน แล้วก็ทนายความทุกคนที่ไปออกรายการโหนกระแสหนุ่มกรรชัยฝากมาบอกว่าอย่าอ้างชื่อ ไปหากินหาประโยชน์ นะไม่ใช่ว่าเชิญไปเป็นแขกรับเชิญเสร็จแล้ว <coughs> บอกเป็นทนายโหนกระแสอย่างผมเนี่ยไม่มีไม่ใช่ทนายโหนกระแสแล้ว ผมทนายสายเมาอย่างเดียว นะครับไม่มีการอ้างชื่อรายการโหนกระแส แล้วบางคนก็ ใช้รายการโหนกระแสเป็นที่เรียกเงินเรียกทองครั้งละสามแสนสี่แสนซึ่งผมไม่มี ไม่เคยมีเรื่องคนมาแถลงข่าวใหญ่โตอะไรต่างไม่มีคิดเงินคนดังๆเยอะแยะ นะครับหลายๆคนมานะครับถามได้เลย <laughs> ไม่มีนะครับนะครับนะเพราะเราไม่รับจ้างแถลงข่าว นะครับและนิสัยผมนะอันไหนผมช่วยก็ช่วยอันไหนรับจ้างก็รับจ้างชัดเจนเพราะฉะนั้นคนที่จะมาหาผมเนี่ยมีสองอย่างคือหนึ่ง นะให้ช่วยถ้าผมช่วยได้ผมก็ช่วย นะครับนะแล้วก็ถ้าไหนผมจะรับจ้างก็รับจ้างเพราะอาชีพผมก็คืออะไรหนึ่งเป็นทนายความเป็นที่ปรึกษากฎหมายเป็นอาจารย์ผู้บรรยายวิชากฎหมายเทคนิคการทวงหนี้ นะครับแล้วก็เป็นอินฟลูเอนเซอร์อย่างที่กำลังทำเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นอินฟลูเอนเซอร์นะ นะครับให้ความรู้กับ ประชาชน เนี่ยที่เนี่ยให้ความรู้ทางด้านกฎหมายให้ข้อคิดเตือนภัยนะเตือนภัยนะครับเพราะฉะนั้น นะครับนะก็ทนายความทุกคนก็ ต่างคนต่างมีบทบาทโดยเฉพาะทนายดังๆมีส่วนครับ ทำให้คดีความต่างๆมันมีสีสันถ้าไม่มีทนายความดังไม่มีอินฟลูเอนเซอร์อย่างของผมเนี่ยเรียกอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยคดีต่างๆมันก็ไม่คืบหน้า นะครับส่วนใครจะไปตบทรัพย์เรียกตังก็รับกรรมกันเองถ้าเป็นจริงนะเราก็ไม่รู้ ก็ต้องไปถามทนายตั้มให้เขาชี้แจงผมคงไม่ไปพูดเรื่องของเขา นะเขาทำผิดก็ติดคุกไม่มีใครแล้วครับ ไปไปเข้าข้างเขาหรอกสถานการณ์แบบนี้นะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่ง เอ่ออันนี้เป็นเรื่องที่เรียกตบทรัพย์ห้าล้านเจ็ดล้านนะอีกเรื่องเรื่องของพี่อ้อยที่ไปแจ้งความทนายตั้มเรื่องฉ้อโกงก็ก็ว่ากันไปมีสองคดีนี่แหละครับแรงเลยครับแซงดิไอคอนเลยนะครับเอาจบไปแล้วเรื่องทนายตั้มสองคดีที่เขาถูกกล่าวหานะวันนี้คงมีความคืบหน้า